วันที่ 14 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลเมืองเมืองพล นำโดยนายกิตติโชติ เรียมเวชพุทธิไกร นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ และคณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองเมืองพลนะครับ ร่วมกันบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ ทำบุญถวายเพลแด่พระสงฆ์ ณ ศูนย์ราชการสะดวกอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองเมืองพล เนื่องในโอกาสที่เทศบาลเมืองเมืองพลนะครับได้จัดตั้งมาครบ 87 ปี เพื่อเป็นการรำลึกและตระหนักถึงความสำคัญของเทศบาล ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเพลเพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงานและประชาชน ตามพระราชกฤษฎีกาที่จัดตั้งเทศบาลตำบลเมืองพลจังหวัดขอนแก่นขึ้นเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2480 และได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลเมืองพลเป็นเทศบาลเมืองเมืองพลเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2538 จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเทศบาลเมืองเมืองพลได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายๆด้านในการบริหารเน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับประโยชน์และร่วมตรวจสอบเพื่อความผาสุกของประชาชน